นะคะว่าถูกวางตรงดี
ค่ะ
ทุกเคสนะคะ คุณหมอจะไม่ใช่วางซิลิโคนตรงนี้ ตรงนี้คืออาการบวมนะคะ ความละมุนจะอยู่แค่ตรงนี้
ค่ะ
ดังนั้นนะคะของลูกค้าเน้นสันนิดหน่อย แต่ว่าปลายขอดึงขึ้นตามโหงวเฮ้งถูกไหมคะ ดังนั้นที่สังเกตเนาะตรงสันที่จะไม่โด่งมาก แต่มันเกิดจากอาการบวมเลยดูโด่งมากๆแค่นั้นเอง แต่ตรงนี้อะค่ะ ถูกดึงขึ้นตามเนื้อที่มี แล้วก็ไม่ได้ดึงจนรั้งจนเกินไป อันนี้เกิดจากอาการบวมสุดๆไปเลย แผลผ่าตัดอยู่ด้านขวาด้านเดียวเห็นไหมคะ ด้านซ้ายจะไม่มีแผล
ค่ะ
ดังนั้นหลังทำไปทันทีจะรู้สึกว่ารูจมูกซ้ายและขวา มันดูไม่เท่ากันแน่นอนค่ะ เพราะว่าแผลด้านนี้อยู่ด้านเดียว
อืม
แต่ถ้าทุกอย่างผ่านไป สิบสี่ วันเดือนหนึ่งมีการตัดไหม ตรงนี้ถูกความบวมมันดีขึ้นนะคะ แผลมันเริ่มหายซิลิโคนเริ่มรัดแกนอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม เดือน ช่วงนั้นจะเป็นทรงที่เป๊ะ
หนึ่งถึงสามเดือนค่อยเป๊ะ
ใช่
อ๋
ช่วงนี้หลังจากทำไปทันทีประคบเย็นนะคะ
อ
ประคบจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง แล้วก็จุดที่สาม
จุดที่หนึ่งตรงไหนนะคะอ๋อ
หน้าผากเนี่ยค่ะ แต่พี่จะรู้สึกเลยว่าหน้าผากพี่จะมีอาการบวม
อ๋อ
แล้วก็รอบดวงตาบริเวณนี้
อ๋อรอบดวงตาไม่ใช่ตรงแก้ม
อ่า อ่าใช่ค่ะ ตรงตรงนี้ไม่ไม่บวมแน่นอน
โอเคค่ะโอเค
แต่บริเวณนี้จะบวมเพราะว่าเกิดจากการผ่าตัดการตกแต่งกระดูก
โอเคค่ะ
จมูกห้ามโดนนะคะ
อ๋อโอเค
ประคบ